สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ตารางคะแนนนัดที่ สอง กลุ่ม D อันดับ หนึ่ง บราซิล ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สอง ญี่ปุ่น ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สาม บัลแกเรีย ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ สี่ ไทย ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ ห้า ชิลี อันดับ หก ตูนิเซีย ทั้งสองทีมแพ้ สอง ไม่มีแต้ม สำหรับกลุ่ม A อันดับ หนึ่ง อาร์เจนตินา ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สอง เวียดนาม ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สาม เซอร์เบีย ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ สี่ อินโดนีเซีย ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ ห้า แคนาดา อันดับ หก เปอร์โตริโก ทั้งสองทีมนี้ยังไม่มีแต้ม กลุ่ม B อันดับ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สอง จีน ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สาม โครเอเชีย ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ สี่ โดมินิกัน ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ ห้า เกาหลีใต้ อันดับ หก เม็กซิโก สองทีมนี้แพ้ สอง นัดยังไม่มีแต้ม กลุ่ม C อันดับ หนึ่ง อิตาลี ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สอง โปแลนด์ ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สาม ตุรกี ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ สี่ เช็ก ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม แต้ม อันดับ ห้า อียิปต์ อันดับ หก แอลจีเรีย สองทีมนี้ไม่มีแต้ม